สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ที่งาน The Endless Experience of Driving นะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมว่าจะมีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับ
สำหรับ Mercedes-Benz นะครับของตัว เอ สองร้อย นะครับ ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษเลยครับ คือส่วนลดไปเลย สามแสนสามหมื่น บาทครับเหลือราคาเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เพียงราคาเท่านี้ คุณลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz ได้เลยครับ
พบกับส่วนลดพิเศษสูงสุดค่ะ อย่างเช่นคันนี้เลยค่ะ อี สาม ห้า ศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic ค่ะ ส่วนลดพิเศษสูงสุดสูงถึง สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
นี่นะครับ C-Class ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic Night Edition นะครับ จากราคา สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนลดพิเศษสูงสุด สี่แสน บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงสองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
พบกับ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic ส่วนลดสูงสุด สี่แสนเก้าหมื่น เหลือเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท
กับข้อเสนอเดียวกับงาน Motor Expo พบกับพวกเราได้ที่
เซ็นทรัลลาดพร้าวลานกิจกรรมชั้นหนึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ แล้วมาพบกันนะครับ